คุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม กับมะรุมเคทีมารีเคทุม เพียง 199 บาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่มีปัญหาโรคเบาหวาน เราท้าพิสูจน์เพียง 3 กระปุกในการทานต่อเนื่องเบาหวานไม่ลดคืนเงิน 100% คืนเงิน 100% และมะรุมเคทียังช่วยสำหรับท่านใดที่เป็นความดันไขข้อ สายตาไม่ดี ปวดเมื่อยตามร่างกายได้อีกด้วยมะรุมเคทีมะรุม 5 ส่วน รากเปลือก ดอกใบ เมล็ดสินค้าดีที่กล้าการันตี กับราคาย่อมเยาแบบนี้ 1 กระปุก 50 แคปซูล มีอย.รับรอง โทรด่วนเลย ดีเจมาวิน โทร 084 486 8881 084 486 8881 มะรุมเคทีคำตอบสุขภาพดีที่เกินคุ้มจริงๆ เพียง 199 บาทเท่านั้นเท่านั้น
Okay. Yeah.